การสร้างของเราอะเราต้องวาง เมนู วางรากฐานใจเราไว้ จุดประสงค์ชีวิตที่ชัดเจน เราต้องรู้ว่างานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ย มันทำเพื่อตอบสนองหัวใจของเรา ถ้าเรายังหาไม่เจอเราไม่ต้องหาค่ะ แค่ลงมือทำอะไรบางอย่าง แล้วสิ่งที่หานั่นแหละ บางทีมันอยู่ในตัวเรา ยิ่งเราหาบางทีมันไม่เจอ เราต้องลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เผื่อแผ่ออกไปให้กับโลกใบนี้ แล้วเราจะเห็นเอง เพราะทรัพยากรที่งดงามและทรงคุณค่าที่สุดมูลค่าที่สูงที่สุดอยู่ภายในตัวเรา หยุดวิ่งหา หยุดมองหา และลงมือทำสิ่งที่ได้ประโยชน์ให้กับชีวิตตนเองและผู้อื่นมากที่สุด เมื่อไหร่ที่เรายังไม่ลงมือทำมันไม่เห็นหรอกค่ะ เราต้องทำอะไรให้จิตใต้สำนึกเราเนี่ยมันฟังมันเชื่อว่าสิ่งที่เราลงมือทำเนี่ย มันคือเกียรติของเรา คือการให้เกียรติกับจิตวิญญาณของเรา พลังเหล่านั้นมันจะหล่อหลอมให้เราเติบโต ทรงคุณวุฒิทรงคุณธรรม มันจะค่อยๆหล่อหลอม มันต้องใช้เวลา ทุกอย่างต้องใช้เวลาทั้งหมด อย่าเป็นมนุษย์มักง่ายที่ค่อยๆเร่งรีบรีบไปหมดจะรีบไปไหน จะรีบสำเร็จจะรีบไปนู่นไปนี่ไปนั่น หยุด หยุดให้เป็นก่อน เพราะจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดคือจุดเดียวกัน เมื่อเธอเริ่มด้วยความดิ้นรน ชีวิตเธอจะเจอแต่เรื่องกระวนกระวาย ตราบใดที่ยังจบตัวดิ้นรนไม่ได้ ชีวิตเธอจะเจอแต่เรื่องเดือดร้อน ก่อนจะเริ่มจบให้เป็นก่อน จบตัวดิ้นรนให้ได้ก่อน